น่าจะถั่วนะ
ไหนเราเจออะไรบ้างเนี่ย
นี่อันนี้ ผักบุ้งใครชอบกินผักบุ้ง อันนี้คือใส่ถั่วไม่กินครับ นี่เป็นผักบุ้ง
เม็ด
ไหนใครเคยกินอันนี้เมล็ดทานตะวัน เมล็ดทานตะวัน
นี่ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินเหรอหนูแฮมสเตอร์เขาชอบกินไหม
ไม่
ไม่เคยกินเหรอคะเมล็ดทานตะวัน
ไม่เคย
ลืมกิน
หนูแฮมสเตอร์เขาชอบกินไหม
โอ้โห อ่ะเด็กๆดูตัวอย่างเมล็ดเสร็จแล้ว เด็กๆขาเมล็ดแต่ละชนิดหน้าตาเหมือนกันไหม เอ้ย ไหนลองดูสิหยิบขึ้นมาสองขวด
ไม่เลยทำไม
หยิบขึ้นมาสองขวดไหนลองมาเทียบดูสิ เหมือนกันไหมคะ
มาลองหยิบมาลองหยิบมาอันไหนก็ได้ครับ
ทำไมมันถึงหน้าตาไม่เหมือนกันนะมีใครรู้บ้าง เพราะอะไรนะ มีคนรู้ไหมว่าทำไมมันถึงหน้าตาไม่เหมือนกัน โอ้โหโต๊ะนี้เดี๋ยวพี่ฟังขอหยิบคนละสองขวด
นะหยิบมาสองขวดเร็ว
ถือไว้คนละสองขวดที่ตัวเองคนละสองขวดแล้วที่เหลือเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะคะ
อีนะแล้วหยิบมาสองขวดเร็ว อีนะ
ที่เหลือ
อีนะหยิบมาเฉยพอลูกหยิบไว้กับตัวพอ
ขอสองขวดนะ
เบาๆครับระวังแตกครับ
ไม่คอนะ
เด็กๆค่ะ
เลือกได้หรือยังสองขวด
ถ้าเราเคาะขวดเนี่ยขวดเขาอาจจะแตกได้นะ
เลือกได้หรือยังคะสองขวด
ไม่เอานะลูก เลือกไว้กับตัวสองขวด
อ่ะเลือกไว้สองขวด คุณป้านเลือกอันไหนคะ คุณป้านเลือกอันไหน
กล้วยข้างในกล้วยได้
อ่ะสองขวดไหนลองตั้งดูสิ คุณป้านเอาอันไหนครับ
เอาเลือกมาสองขวด
เอาอันไหนถือไว้สองขวด ดูซิเหมือนกันไหม
สองขวด
เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน เหมือนกันไหม ของอันนั้นเหมือนกันไหม ดูก่อน
อ่ะ